สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีกุมหรือลัคนากุมแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาถึง สิบสอง มีนา มาดูกันนะคะว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมในช่วงเดือนมีนาคมจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีกุมทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดโดมิโนแทนคุณ โดมิโนรู้อะไรก็ขอให้บอกออกมาว่าชาวราศีกุมหรือลัคนากุมในช่วงเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ชิ้นแรกนะคะของชาวราศีกุมได้หนึ่งสาม อืม หนึ่งสาม ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีกุมบางคนก็มีเรื่องเครียดนะคะ ระวังความคิดความเครียดหรือระมัดระวังคำพูดคำจาที่ชอบพูดประชดประชันเหน็บแนม อาจจะเป็นช่วงจังหวะของการมองโลกในแง่ลบ หรือบางคนก็อาจจะมีภาวะของการที่เจ็บป่วยอยู่บ่อยๆ เป็นโรคเรื้อรังแบบรักษาไม่หาย หรือบางคนก็มีเกณฑ์ของการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ในแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน แล้วแต่ว่าบางคนจะ ไปตกในในแบบในรูปแบบไหน เพราะแต่ละคนถึงจะเกิดราศีเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องเหมือนกันไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคมเนี้ยชาวราศีกุมมีเกณฑ์เดินทางไกลไปต่างประเทศ หรือบางคนอาจจะพบรักกับชาวต่างชาติ หรือบางคนอาจจะทำธุรกิจกับการเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออก หรือบางคนก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะของการมองโลกในแง่ลบ คิดเล็กคิดน้อยคิดมากมโนเก่งคิดไปเอง คิดเตลิดเปิดเปิงเลยเถิดนะคะ เลยเกินความเป็นจริง หรือบางคนก็ต้องระมัดระวังการตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาด จะส่งผลทำให้คุณล้มละลายเกิดขึ้นได้หมดเนื้อหมดตัวเกิดขึ้นได้ หรือการไปค้ำประกันผู้อื่นแล้วทำให้ถูกฟ้องล้มละลายได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเรามาดูเรื่องกระดุมพระกันดีกว่า กระดุมพระการเงินของชาวราศีกุมในช่วงเดือนมีนาคมนี้เป็นอย่างไรได้สามสาม อุ้ยสามสามจริงๆการเงินดีอยู่นะ มาจากความกระตือรือร้นของคุณยิ่งทำงานมาก ยิ่งมีงานเข้ามาเยอะ ยิ่งมีรายได้ที่ดีเลยทีเดียวแต่ เก็บอยู่ไหม <coughs> ขึ้นอยู่กับตัวคุณ ถ้าคุณรู้จักขยันเก็บ รู้จักแบ่งแยกที่จะเก็บ คุณก็จะมีเงินเหลือเก็บ แต่ถ้าคุณไม่รู้จักแบ่งแยกที่จะเก็บ ใช้ก่อนแล้วค่อยเก็บ มันเป็นจังหวะที่คุณน่ะกินหรูอยู่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือย จะหมดไปกับเรื่องการแต่งตัวหมดไปกับการกินกินอยู่อย่างแบบฟุ่มเฟือย อยากได้นู่นอยากได้นี่ อยากได้นั่น อยากได้สิ่งที่คุณอยากได้นะคะ แต่บางคนก็อาจจะหมดไปกับความรัก ความรักในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นความรักแบบหนุ่มสาว อาจจะหมดไปกับความรักที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ความรักที่รักลูกรักหลานรักพ่อแม่ รักผู้มีพระคุณนะคะรักพี่น้องรักแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงก็ได้คุณก็อาจจะหมดไปกับสิ่งสิ่งตรงนั้นได้บางคนก็อาจจะหมดไปกับการดูแลดูแลทุกคนในครอบครัวเรื่องอาหารการกินต้องมีทุกอย่างจัดเตรียมให้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นน่ะ แต่ถามว่าเดือดเดือดร้อนเรื่องเงินไหมในช่วงเดือนมีนาคมนี้สำหรับชาวราศีกุมไม่เป็นช่วงจังหวะขาขึ้นค่อนข้างขาขึ้นของชาวราศีกุมแล้วนะเพราะฉะนั้นการเงินของคุณค่อนข้างเริ่มต้นที่จะดีถึงแม้จะมีการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นอาจจะมีเกณฑ์ของการบางคนเดินทางไกลเกิดขึ้นแต่ก็ยังมีเงินเหลือกินเหลือเก็บอยู่นะเพราะฉะนั้นถ้ารู้จักจัดสรรก็จะเหลือกินเหลือเก็บได้ในตำแหน่งต่อมามาดูตำแหน่งสหัชชะ เพื่อนฝูงพี่น้องพี่น้องต้องเป็นน้องคนที่ถัดจากคุณลงไปนะคะได้สี่หนึ่ง สี่หนึ่งเขาบอกถึงการที่เรียกว่า ถ้ามีใครมีพี่น้องมีน้องคนที่ถัดจากคุณลงไปเนี่ยเขาก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบสมองนะคะระบบสมองระบบสายตาโดยเฉพาะตา จอประสาทตาข้างขวาของเขาค่อนข้างมีปัญหาอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจเกิดขึ้นนะคะเป็นโรคที่เรื้อรังแบบรักษาไม่หายแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีพี่น้องหรือเพื่อนฝูงที่ไม่ได้มีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นเขาบอกว่าถ้าจะลงทุนร่วมหุ้นกัน นั่นก็หมายถึงการที่เรียกว่าสามารถที่จะเดินทางไปในทิศทางเดียวกันได้นะคะ พูดคุยกันได้อาจที่จะทำให้การลงทุนร่วมหุ้นกันมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแต่ต้องบอกก่อนนะสำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุมบางคนใครที่มีพี่น้องที่ถัดจากคุณลงไปแล้วมีการมีเกณฑ์ของการเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงเดือนมีนาคมนี้ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษสักนิดนึงอาจจะมีเกณฑ์ของการจากลาเกิดขึ้นได้นะคะเพราะว่ามันจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปไหนเปลี่ยนแปลงในแบบที่หายก็โชคดีไปนะคะโรคบางโรคมันอาจรักษาไม่หายแต่โรคบางโรคมันก็อาจที่จะหายไปจากชีวิตเราเพราะฉะนั้นถ้าเขาเป็นโรคที่มันเรื้อรังแบบรักษาไม่หายรักษาไม่ได้มันต้องอยู่กับเราไปทั้งชีวิตดูแลสุขภาพเขาสักนิดนึงเขามีเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์ที่จะต้องจากลาเราได้ด้วยเช่นกัน ตำแหน่งนี้ถ้ามามองถึงว่าใครที่จะไปติดต่อธุรกิจบางคนอาจจะไป present งานไปนำเสนอโปรเจกต์ต่างๆหรือบางคนอาจที่จะไปสมัครงานนะคะ แล้วมีโอกาสที่จะไปได้สอบสัมภาษณ์ไหมสอบสัมภาษณ์แล้วจะได้ไหมในที่นี้ก็บอกว่าต้องเป็นงานที่มันไม่ได้อยู่ในในถิ่นฐานเดียวกันนะมันต้องมีเกณฑ์ของการขับรถขับลาเดินทางไปเพราะฉะนั้นน่ะถ้ายวดยานพาหนะที่จะใช้ถือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะคะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าก่อนออกเดินทางก็ดูไฟนะคะดูไฟดูหม้อน้ำสักนิดหนึ่ง ทีนี้เอ่อ <coughs> ดูไฟดูหม้อน้ำดูดูดูลมยางด้วยนะ เอ่อส่วนการที่จะไปยื่นเสนอโปรเจกต์ต่างๆหรือบางคนไปสอบสัมภาษณ์เอาไว้หรือไปสมัครงานเอาไว้จะได้ไหมได้นะคะได้เพียงแต่ว่า พูดพูดให้ดีพูดให้เก่งฝึก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะฝึกทักษะในการพูดให้ดีเพราะคำพูดคำจาของคุณเนี่ยไปแล้วเขาเชื่อถือนะเพราะฉะนั้นเขาอาจที่จะ โอเคกับคุณเซ็นสัญญากันในตอนนั้นเลยก็ได้นะคะถือว่าจัดว่าดีอยู่เกี่ยวกับเรื่องการไปติดต่อสื่อสารต่างๆนานานะคะตำแหน่งต่อมา พันธุ พันธุความสัมพันธ์ในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะคะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงคนรักของเรา <coughs> ได้สองสี่เขาบอกว่ารักกันดีอยู่นะสำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุมพ่อแม่พี่น้องลูกหลานสัตว์เลี้ยงต่างๆหรือแม้กระทั่งคู่ครองของเรารักใคร่กันดีอยู่เพียงแต่ว่าบางทีความรักของเราหรือของตัวคุณ มักจะไม่ค่อยแสดงออก หรือบางทีคุณก็ต้องการให้คนในครอบครัวแสดงออกความรักความชื่นชมคุณเยอะๆมากๆเหมือนเป็นช่วงของการขาดความรักสำหรับชาวราศีกุมดังนั้นถ้าได้รับความคำชมนะคะมากกว่าคำติ จะทำให้ชาวราศีกุมมีกำลังใจมากกว่านี้ คุยไปเลยพูดไปเลยบอกไปเลยบางทีมานั่งรอนะ แหมไม่ชมเลยสักทีในความสำเร็จของเรา บางทีอ่ะคนเนี่ยไม่เคยชื่นชมกันมาก่อนเขาจะเขินเขาจะไม่กล้าดังนั้นน่ะคุณก็ พูดไปเลยว่าอะไรที่คุณสำเร็จชื่นชมบ้างก็ได้คุณจะได้มีกำลังใจเขาก็จะได้รู้ว่าเราต้องการตรงนั้นนะคะแต่ความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวจัดว่าดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในน้ำตามคุ้มครองนะไหว้บูชาท่องคาถาบูชาพญานาคไว้บ่อยๆไว้เป็นประจำมันจะส่งผลดีให้กับตัวคุณเองอย่าลืมสวดคาถาบูชาหลวงพ่อโสธรด้วยยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะคะว่างๆมีโอกาสไปไหว้พระแม่ธรณีบิดมวยผมนะคะเพื่อ ให้ท่านน่ะเออ เขาเรียกว่าอะไรสร้างความหนึ่งไหนๆไปไหว้พระแม่ธรณีบิดมวยผมก็ต้องเดินเลยไปไหว้ศาลหลักเมืองไหว้พระแม่ธรณีบิดมวยผมเพื่อที่ให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัวนะคะอะไรที่ไม่ดีก็ให้ท่านปัดเป่าออกไปจากชีวิตเราเหลือแต่สิ่งที่ดีๆออกไปไปไหว้ศาลหลักเมืองเพื่อให้ชีวิตเกิดความมั่นคงในด้านหน้าที่การงานในด้านฐานะความเป็นอยู่ต่างๆความครอบครัวมีความมั่นคงไม่ระหองระแหงกันนะคะตำแหน่งต่อมา ปุตตะ ปุตตะได้เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเขาบอกโครงการเก่าๆอ่ะที่เคยเคยคิดจะลงมือทำแล้วพับเก็บไปเนี่ยในช่วงของ เอ่อเดือนมีนาคมเนี่ยเหมือนจะได้ขุดเอาขึ้นมาทำนะมันอาจจะเป็นโครงการที่ต้องมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆสำหรับใครที่ทำงานประจำต้องบอกใครที่ทำงานประจำเจ้านายหัวหน้างานอาจจะพูดคุยตกลงกับเราว่าอยากจะมีโครงการใหม่ๆมาให้คุณลงมือทำแต่พูดนานแล้วก็หายเงียบไปในเดือนมีนาคมนี้แหละคุณจะได้เริ่มต้นทำละแล้วทำแล้วชีวิตจะเปลี่ยนเลยทันทีไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจเองหรือไม่ว่าจะเป็น เอ่อ คนทำงานประจำก็ตาม เขาบอกว่าชีวิตจะเปลี่ยนจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม บางคนทำงานประจำอยู่อาจจะถูกย้ายองค์กร วิตกกังวลว่าอุ๊ยย้ายองค์กรไปฉันทำตัวอะไรไม่ดีเหรอมันแย่แน่ๆเปล่าเขาย้ายคุณไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม คุณอยู่ตรงนั้นมันตัน ไม่มีไม่มีที่ที่จะให้ขยับขยายแล้ว ต้องย้ายไปตรงอื่นเพื่อที่จะได้ไปโตตรงอื่นนะคะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเขาบอกว่า ธุรกิจส่วนตัวของคุณในช่วงนี้มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อความศรัทธา การเดินทาง แต่การกระทำธุรกิจส่วนตัวที่เป็นโครงการใหม่ๆของชาวราศีกุมในช่วงนี้เผชิญกับอุปสรรคตรงที่ว่า อืมศัตรูคู่แข่งค่อนข้างเยอะ ถ้าคุณท้อซะก่อนหมดกำลังใจซะก่อนว่าโอ๊ยทำตั้งนานทำไมยังไม่ประสบความสำเร็จสักที จริงๆมันอีกนิดเดียวกำลังจะสำเร็จ คุณหมดกำลังใจซะก่อน คุณก็จะต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ เพราะฉะนั้นน่ะทำอะไรก็ตาม ถ้ามันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เราก็ทำแค่เล็กๆน้อยๆ เหมือนกับเก็บเก็บเอาไว้ก่อน รอจังหวะชีวิตที่เราพุ่งขึ้นปุ๊บเนี่ย เราก็มาตูมทำอีกทีหนึ่งคนก็รู้จักละ เพราะเราเปิด เปิดไปละ เราทำไว้ละให้คนรู้จักแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะถ้ามันยังไม่ใช่ยังไม่ใช่จังหวะ ก็ดูช่องทางแก้ไขจุดรั่วจุดบอดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอถึงเวลาปุ๊บมันก็จะตูมมันก็จะดังของของมันเอง แต่สำหรับชาวราศีกุมบางคนนะคะสำหรับชาวราศีกุมบางคนในโครงการใหม่ๆของคุณอาจจะเป็นเกี่ยวกับการ เดินทาง อย่างเช่นการทำทัวร์นะคะ การทำทัวร์แบบสายมู หรืออาจจะเป็นการทำทัวร์แบบที่เรียกว่าความเชื่อความศรัทธาต่างๆ หรืออาจจะเกี่ยวกับการที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับปัญหาของผู้อื่น แล้วไปช่วยปรับโครงสร้างแก้ไขเขาให้เขามีชีวิตที่ดีกว่าเดิม นั่นก็จะส่งผลดีให้กับตัวคุณทำให้ธุรกิจของคุณมีโอกาสเติบโตก้าวหน้า แล้วก้าวหน้าเหนือคนอื่นด้วยเพียงแต่ทำแล้วห้ามท้อนะคะ ในที่นี้จะมาดูถึงเรื่องความรักสำหรับคนมีคู่เอ้ยสำหรับคนโสด ความรักสำหรับคนโสดจะเจอคนต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไป บางคนก็อยู่จังหวัดไกลๆ บางคนก็อาจจะอยู่ต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ชาวราศีกุมหรือลัคนากุมช่วงจังหวะเนี้ย ถามว่ามีเสน่ห์ไหม ก็มีเสน่ห์นะ เพียงแต่ว่าคุณจะเลือกอะไร บางคนเนี่ยมีเสน่ห์แต่ฉันไม่ไม่สนใจเลือกเรื่องความรัก ฉันจะสนใจเลือกเรื่องงาน คุณก็จะได้งาน งานจะเข้ามาแบบเยอะเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้มาดูในตำแหน่งต่อมา อลิ อุปสรรคติดขัดในการทำงานต่างๆ ได้โดมิโนชิ้น เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง ในที่นี้ก็บอกว่าอุปสรรคติดขัด หรือแม้กระทั่งการขัดแย้ง หรือแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรจะมีไหม เก้าหนึ่ง บอกถึงการที่เรียกว่า เจ้ากรรมนายเวรหรืออุปสรรคติดขัดจะมาจากคนที่มีเส้นมีสายมีสีต่างๆ หรือมีเกียรติยศชื่อเสียง มีอำนาจเหนือคุณนี่แหละจะมาเป็นอุปสรรคติดขัดให้กับคุณ จะคอยขัดแย้งคุณมาคอยเป็นเจ้ากรรมนายเวรให้กับคุณแต่ถามว่าทำอะไรเราได้ไหม ถ้าเราบวกเราชนกับเขาหรือเราไม่ยอมเขาในเรื่องความคิดความอ่านเราไปขัดแย้งกับเขาบ่อยๆเขาก็ทำให้คุณน่ะเดือดร้อนได้นะ เพราะฉะนั้นน่ะคำพูดคำจาเขาเขาค่อนข้างพูดเก่งเขาจะสามารถทำให้คุณเดือดร้อนได้ดังนั้นน่ะเราต้องพยายามทำตัวเป็นตุ๊กแก ที่เปลี่ยนสีได้ ไม่ไม่พอใจก็ก็ทำนิ่งๆดีใจหรือว่า แค่รู้สึกเฉยๆก็ยิ้มให้เล็กๆน้อยๆแต่ไม่ใช่ทำท่าแบบยิ้มเยาะนะ อันนั้นเป็นเรื่องเป็นราวแน่นอนเลยเพราะคนนี้เขาศักดิ์ศรีเยอะอย่าไปชนได้เป็นดีที่สุดนะคะแล้วมันก็จะทำให้คุณข้ามผ่านเดี๋ยวเดือนมีนาก็ผ่านไปละ ตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งต่อมาปัตตนิความรักสำหรับคนมีคู่ความรักสำหรับคนมีคู่ได้สองหนึ่งเขาบอกว่า ความรักสำหรับชาวราศีกุมบางคนมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศด้วยกันบางคนความรักในช่วงนี้เขาบอกว่าเหมือนร่วมหัวจมท้ายกันสำหรับชาวราศีกุมบางคนเนี่ยคู่ครองของคุณเนี่ยเหมือนร่วมหัวจมท้ายกันบางคนทำงานร่วมกันบางคนอาจที่จะเป็นที่ปรึกษาของคู่ครองคุณเองหรือคุณไปเป็นที่ปรึกษาของคู่ครองคุณมันก็จะเป็นการที่ทำงานสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันนะคะดูแลงานกันดีรักกันดีตะมุตะมิกันไปเลยทีเดียว แต่บางคนก็มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าได้เดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือไปหาโอกาสดีๆที่ต่างประเทศกลับมากันนะคะเพื่อที่จะสร้างผลประโยชน์ให้เกิดเป็นเงินเงินทองทองขึ้นมาดังนั้นความรักของชาวราศีกุมจัดว่าดีอยู่ในช่วงนี้ไม่มีปัญหาระหองระแหงหรือไม่มีปัญหาเรื่องรักรักสามเศร้าเข้ามาตำแหน่งต่อมา เอ่อ มรณะนะคะมรณะการพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุจะมีเกิดขึ้นไหมไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไม่มีการเจ็บป่วยจากลาเกิดขึ้นแต่สุขภาพต้องระวังนะคะสำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุมผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนนะคะพอสี่สิบอัพแล้วฮอร์โมนเริ่มแปรปรวนแล้ว แล้วทีนี้ เอ่อ พอห้าสิบอัพห้าสิบอัพควรที่จะต้องตรวจนะคะตรวจอะไรทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่ที่จะส่งผลทำให้เอ่อ ผู้ที่เกิด ผู้ที่เกิดราศีกุมอ่ะ อาจจะมีอะไรที่มันแอบแฝงอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ ตำแหน่งต่อมาเอ่อตำแหน่งนี้นะคะถ้ามาดูถึงเรื่อง เจ็บป่วยแล้ว ผู้หญิงเดี๋ยวกันนะผู้หญิงเนี่ยทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่ผู้ชายต่อมลูกหมากบวมโตระบบน้ำในร่างกายหรือแม้กระทั่งระบบ ไขข้อต่างๆไขมันอุดตันเส้นเลือดก็ต้องระวังผู้หญิงด้วยเช่นกันระวังเรื่องไขมันอุดตันเส้นเลือดระวังเรื่องข้อเข่าไขข้อต่างๆ ที่มันจะมีปัญหาเดินแล้วดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บบางคนก็เริ่มปวดแล้วเพราะฉะนั้นน่ะก็ต้อง ถามว่ารักษาหายไหมมันมันก็ต้องรักษาไปตามอาการแต่จะหายขาดมันไม่หายด้วยอายุนะต้องบอกก่อนว่ามันด้วยเพราะอายุทีนี้มาดูตำแหน่งต่อมาตำแหน่งต่อมาสุภะเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีได้แปดหกในช่วงนี้ยังไม่มี ยังไม่มีเกียรติยศชื่อเสียงยังไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนผู้หลักผู้ใหญ่รับปากว่าจะช่วยแต่ก็ยังไม่ช่วยนะคะอาจจะเปลี่ยนใจในตอนหลังเหมือนทำทีรับปากว่าจะช่วยเราแต่พอตอนหลังก็เปลี่ยนใจที่จะไม่ช่วย เอ่อสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรืองานประจำหรืองานฟรีแลนซ์ต่างๆก็ตาม ได้หกแปดเขาบอกว่าในช่วงเนี้ยงานต่างๆที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินไปทำแล้วไม่คุ้มกับรายได้ที่รับเอ่อเสียค่าแต่งตัวเสียค่าเดินทางไม่คุ้มกับรายรายรับที่คุณได้ มันก็เลยทำให้บางทีรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยแต่ถ้าคุณอดทนอย่างที่บอกถ้าคุณอดทน เห็นเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่ นะคะเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของคุณอ่ะมันก็จะส่งผลทำให้มีคนรู้จักคุณเยอะขึ้นมันก็จะเกิดความมั่นคงมากยิ่งขึ้นชีวิตก็ชีวิตก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่ถ้าในตอนนี้สำหรับคนที่ทำงานประจำทำธุรกิจส่วนตัวอาจที่จะต้องคลุกคลีอยู่กับสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำนะคะแล้วก็พัฒนาในสิ่งนั้นโดยเฉพาะการทำงานที่เกี่ยวกับสายมูบ้างหรือการทำงานที่เข้าไปข้องเกี่ยวอยู่กับเบื้องหลังต่างๆอย่างเช่น การทำออนไลน์การทำเอ่อการ เขาเรียกว่านะออกรายการต่างๆหรือบางคนทำอะไรที่ เอ่อ ต้องบอกนะว่า ถ้าใครทำที่เกี่ยวกับเรื่อง อบายมุขต่างๆถามว่าดีไหม เงินมันได้มาง่ายแต่มันเป็นเงินร้อนเพราะฉะนั้นน่ะเมื่อได้มาแล้วเป็นกอบเป็นกำแต่มันเก็บไม่อยู่ถึงแม้คุณบอกว่าเอ้ยไปซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ถ้าเอาเงินร้อนไปซื้อปุ๊บที่ตรงนั้นจะกลายเป็นที่ร้อน เอาไปซื้อรถปุ๊บรถคันนั้นจะร้อนเดี๋ยวพอถึงเวลาก็จะมีเรื่อง ไม่เฉียวไม่ชนไม่นู่นไม่นี่ก็จะทำให้เรารู้สึก การเงินขาดมือเอาไปเข้าไฟแนนซ์ก่อนมันเพราะฉะนั้นน่ะใครที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจที่ขาวสะอาดบอกได้เลยว่า จะส่งผลดีใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านเทาๆดำๆมันก็จะส่งผลเดือดร้อนเรื่องการเงินเกิดขึ้นได้ตำแหน่งต่อมา กรรมะการงานการงานได้แปดสอง แปดสองในที่นี้เขาบอกว่า <coughs> มีโครงการใหญ่นะสำหรับชาว ราศีกุมหรือลัคนากุมบางคนมีโครงการใหญ่บางคนมีเกณฑ์ของการเนี่ยโครงการใหญ่ที่ว่าอาจจะเกี่ยวกับต่างต่างประเทศได้หรือบางคนก็อาจจะเกี่ยวกับด้านการที่เรียกออกสื่อต่างๆได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นในช่วงของการงานของชาวราศีกุมถ้าใครทำงานประจำหรือใครทำงานที่มีธุรกิจส่วนตัวของคุณแล้วมีการวางบินคุณอย่าไว้วางใจคนมากเกินไปนะเพราะว่ามันจะเหมือนกับว่าเข้ามาตีซีตีสนิทกับคุณจนกลายเป็นคนสนิทแล้วคุณจะไว้วางใจ บิลแรกวางไปอ่ะสมมติบิลแรกวางไป สองหมื่น บาทซื้อของเราเอาไปเอาไปขายเอาไปอะไรก็ตาม พอผ่านไปไม่นานปุ๊บอ่ะมาเพิ่มเป็น สามหมื่น ก็เหมือนกับว่าเป็นซื้อแบบซื้อเป็นบิลนี้แล้วไปจ่ายบิลหน้า และไอ้บิลหน้าที่เกิดขึ้นมันก็จะไปจ่ายบิลนู้นถัดไปมันก็กลายเป็นบิลต่อบิล อันนั้นอ่ะเขาก็ยังจะจ่ายอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยบิลนี้พอมันต่อปุ๊บมัน up ขึ้นพอมันต่อปุ๊บมัน up ขึ้นถ้า up ขึ้นเรื่อยๆจนเงินเยอะขึ้นคุณอย่าไว้วางใจหรือบางทีเนี่ยบางคนอาจจะเข้ามาถึงขั้นที่เรียกว่าขอบิลทบบิลบิลนี้เสร็จแล้วบิลหน้าต้องจ่ายแต่ไม่จ่ายขอทบไปอีกบิลหนึ่งอันเนี้ย จะถูกชักดาบนะคะต้องระมัดระวังด้วยในตำแหน่งต่อมามาดูเรื่องโชคลาภโชคลาภได้ศูนย์หนึ่งมีโชคลาภไหมมีนิดเดียวหรืออาจอาจจะทั้งแทบไม่มีเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องงาน มีก็ได้ไม่มีก็ได้มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนแต่บอกบอกเลยว่าในที่นี้ไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นยังไม่ควรเสี่ยงโชคสำหรับชาวราศีกุม มาดูตำแหน่งต่อมา <coughs> วินาศ มาดูศัตรูลับๆได้ศูได้ศูนย์สี่ศัตรูลับๆเป็นคนพูดเก่งคุยเก่งนะหว่านล้อมเก่งคนจะเชื่อถือดังนั้นถ้าเขาจะเปลี่ยนใจจากเอ่อ จะเปลี่ยนใจกลับมาเป็นมิตรกับคุณไหมค่อนข้างยากสักนิดนึงเขาอีโก้แรงนะคะแล้วเขาก็ ศูนย์สี่นั่นหมายถึงการที่เขาเป็นคนที่มีคำพูดคำจามีไหวพริบปฏิภาณที่ดีเพราะฉะนั้นเขาเอาตัวรอดได้เขาไม่จำเป็นที่จะต้องมามาตีซีตีสนิทกับคุณ <coughs> แล้วเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีค่อนข้างสูงชอบข่มคนดังนั้นถ้าคุณดีเกินหน้าเขาเขาเป็นแสดงความชัดเจนของการเป็นศัตรูเลยทีเดียวแต่ถ้าคุณด้อยกว่าหรือกำลังลำบากกว่าเขาก็จะอยู่นิ่งๆเฉยๆไม่ได้แสดงความสงสารอะไรเกิดขึ้นในตำแหน่งต่อมาถ้ามาดูถึงเรื่องเอ่อ <coughs> คดีความนะคะคดีความมีเกณฑ์ที่จะชนะคดีได้แต่ก็ ขึ้นอยู่กับทนายด้วยนะคุณต้องดูทนายของคุณว่ากินสองฝ่ายหรือเปล่าด้วย ตำแหน่งนี้ถ้ามามองถึงเรื่องอนาคตข้างหน้านะคะอนาคตข้างหน้าความเอ่อการเสื่อมเสีย ไอการเสื่อมเสียการสูญเสียนะคะการเสื่อมเสีย นะคะเกียรติยศชื่อเสียงหรือแม้กระทั่งการปิดบังซ่อนเร้นใดๆอยู่จะมีไหมเขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการปิดบังซ่อนเร้นแต่ก็ไม่มีใครทำอะไรคุณได้เพราะคุณมี backup ที่ดีดังนั้นน่ะสำหรับเรื่องเอ่อโครงสร้างโครงงานอะไรต่างๆถ้าใครคิดจะลงมือทำลงมือทำไปเลยนะคะจัดว่าดีอยู่ส่วนการที่ เรามองโลกในแง่ลบมันไม่ค่อยดีนะคะแก้ไขตรงนั้นสักหน่อยก็จะดีกว่าจบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีกุมหรือลัคนากุมแล้วค่ะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับ เอ่อมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ